เปิดมาก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวโอ้โห โดนตามล่าจาก เจ้าสองเกอ สองเกอเจ้าเวหาโอ้โหยิงกันเละเทะไม่ใช่สองเกอละตอนนี้โดนตีกรอบล้อมรอบละ สวยแล้วไงงานเข้า งานเข้าแล้วเราเอ๋ย ฮึบปึ๊บโดดสิครับรออะไร โอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวนะตัวเองขอปล่อยนิวเคลียร์หน่อยได้ไหม บาคอน ตายแล้วเถอะตัวเอง เฮ้ยแล้วพวกเราหายไหนหมดเนี่ย เปิดมาก็ว้าวุ่นกลับมาแล้วเหรอดิวแมน เดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อนจัดการมันก่อน โอ้โหเยอะ เยอะนะตัวเอง โหอย่างเยอะจะไหวไหมเนี่ย โหโหโหเยอะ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  เดี๋ยวก่อนเขาเล่นอะไรกันเนี่ย ไอ้ข้างบนมันเยอะอย่างงี้ บนฟ้า โคตรเยอะเยอะไปหน่อยไหมพี่ เดี๋ยวทีมเราก็ชักจะดูล่อแร่อยู่พอสมควร เฮ้ยอะไรมั้งหลังดีมากตัวเอง เอาละครับ นี่คือแมปการโจมตีห้องน้ำนะฮะ Skibi World นะฮะ น้องๆหลายคนชอบเหลือเกิน อยากได้พี่นาฬิกามากเลยแต่พี่เขาไม่มีอะตอนนี้ เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโดนยิง เปรี้ยวละเราคือที่25ศัตรูเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย9ตัวพ่อคุณ จะ work ไหมเนี่ย เหลือ6มายิง เอาดิ มันต้องได้ดิตัวเอง มันต้องยอมพีกายถวายชีวิต เหลือ3โอเคน่าจะรอดได้อยู่ จะรอดไปทุกคนอุตส่าห์ต่อเนื่องแล้วนะตัวเอง ดีมาก จัดว่าแจ๋ว โอ้โหแต่ศัตรูมันเยอะเกินนะตัวเอง โอ้โหโคตรโหด ตอนนี้ 13,000 ครับ ตัง 13,000 ครับทุกคนท่าอะไรเนี่ยขุดดิน นินจาเต่า เอาครับยิงต่อไม่รอแล้วนะดีมากตัวเอง โอ้โหเจ้านี่มุดดินได้ด้วยเหรอ โคตรแจ๋วเลยอะเดี๋ยวขอ defense 2ได้ไหมดีมาก defense 2แล้วตัวเองนี่ยิงเลยนะ โอ้โหท่าอะไรเนี่ย ขุดเจาะแล้วเกิด earthquake กันเหรอ ท่าอะไรเขาเนี่ย นี่แดยิงทิ้งยิงขว้างช่วงนี้ศัตรูเหลืออีก15ตัวปล่อยรถแล้วจ้า ได้เวลา ได้กะแล้วจ้า มา เหลือ7ตัวเวลาเหลือถมถืด สบายกว่าเมื่อกี้เพราะตอนนี้มีคนมาช่วยแล้วฮ่า ตอนแรกนึกว่าจะมองเท่งซะแล้วเราเก็บของซะหน่อยเป็นไรยิงจะจ่อ ยิงจ่อฟันหน้า ว้าเหลือ2ตัวตรงนั้นนะครับศูนย์ละตอนนี้26คืนที่26อีหยังเนี่ยโอ้ปล่อยตดยิงไป ปูดปาดนี่แน่ เจ้าเครื่องบินปล่อยตด เดี๋ยวก่อน เรายังจะห่วงเก็บของอยู่นะ ห่วงเก็บของอยู่ตัวเอง โอ้ยท่าอะไรวะเนี่ย บึบปับบึบปับ เดี๋ยวเก็บตัวเล็กก่อนไหมดีมากพี่ชายไปนะเสาลิงยิงไปบุมบัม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  ปล่อยนิวเคลียร์ด้วย ยิงไป ดีมาก ไอ้สามหัว สามแม่ครัว หวัดดีส้มซึม ซึมไปเลยสิจ๊ะเฮ้ยยิงอะไรเนี่ย โอ้ยเจ้าตัวปูดีอีกแล้ว เฮ้ยยิงวืดปะโทยิงตึกเกิดมีคนอยู่ทำไงเนี่ยบ้าบอนะจอจี้ อุ้ยไปมารุมมาตุ้มอยู่ตรงกลางไอ้เจ้านี่ปรสิตชัดๆนี่แน่เฮ้ยโห ไม่ลดเลยอ่ะ ดีมากเต็มคาราเบลกับนิวเคลียร์ไป ไม่ค่อยลดเลยอ่ะ ต้องช่วยกันหน่อยแล้วลุมสกรรมไอ้นี่หน่อยมิวแทน ไปลุยนู้นก่อนอ้าวเรียบร้อยครับ คืนต่อมา คืนที่28ศัตรูเหลือประมาณ100ยิงรัวๆไปก่อนตอนนี้ เขาว่ายิงรูทฮะดีมากตัวเอง โหมด hard มันก็จะยากประมาณนี้แหละ นี่เนี่ยยิงดักคอไป มา ตรงนี้แหละ ต้มส้วมตรงนี้แหละ ต้มส้วมกันตรงนี้แหละมาเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้ตังเด้งรัวๆนะฮะเลือดยังเต็มอยู่ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเก็บกล่องก่อนได้ไหมด้วยความงกโอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก อะไรวะเนี่ยอุ้ยมีเหรียญทองด้วยอยากได้ อยากได้ครับพี่ อยากมีครับท่านเอ้ยหวัดดีตะลุง เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาช่วยแป๊บนึงเครื่องบินมาแล้วครับ ลำโพงบินได้ลำโพงคอปเตอร์ไม้ไผ่มาแล้วแน่ๆมาล่วงซะ ดีมาก ครับคืน29แล้วตัวเอง เอาแล้วนะ คืนนี้น่าจะ เสร็จปุ๊บก็เจอบอสละ เดี๋ยวเราจะสิ้นสุดกันที่คืนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไลค์กับบอส มายืนทำไมพี่แป๊บนึง ขอเคมของก่อน ไม่มีอะไรนี่หว่า กระเป๋ามีอะไรอ่ะบัตรบทบาท บัตรบทบาทคืออะไรวะ คืออีหยังบัตรบทบาทคืออีหยัง อีหยังก่อนตัวเอง เฮ้ยโอ้โหมันวืดว่ะ อ้อยโดนยิง นี่แน่ตำแหน่งยิงให้ร่วงรับไปหน่อยได้ไหมพี่ชาย ยิงไปครับเปิมเปิมเปิมช่วยนะเนี่ยดีมาก โอเค จัดว่าแจ๋ว ว้าวไอ้เจ้านั่นเกลียดตัวกาอากาศเหลือเกิน บึ้ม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 อ้าวรับเคราะห์แทนครับ หวัดดีอากาศยาน มา ยิงรอบหลังเลยนะปึ๊บยิงส้วมแตกข้างหลังเลยดีกว่า คืนที่29แล้วอะ โคตรโหด หวัดดี สามนาใช่ไหมยิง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 ล่วงไม่ล่วง บัสซอมาอีก พ่อคุณทำไมอึดขนาดนี้ กิน M100 ไปยังไง นี่แน่เจอซุปเปอร์บาซูก้า double เอาละครับคืนที่29อยู่อ่ะ คลิปนี้เราจบกันที่คืน29นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาว่ากันต่อ มาแล้วครับบอสแน่ๆเจอกันเอาละจ้าไปก่อนนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามคลิปหน้าเจอบอสนะจ๊ะโอเคไปแล้วสวัสดีครับ